ข้าจะออกไปดู ถ้าทุกคนเห็นอะไรอย่าขยับออกจากนี้เป็นอันขาด
อย่าให้ข้าหลุดไปได้ ข้าจะฆ่าพวกเองให้หมดทุกคน
คงกระพัน ไอ้วิญญาณร้าย จงออกไป
ข้าไม่ออก ไปค่ะ
ออกไปจากร่างเหมยเจียงเดี๋ยวนี้
ข้าไม่ออก ท่านอินตาช่วยข้าด้วย ช่วยเหมยเจียงด้วยท่านอินตาข้าทรมานเหลือเกิน ท่านอินตาช่วยข้าด้วย ท่านอินตา
เอ็งจะไล่ข้าออกไปงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น
พี่คงกระพันไม่อยู่แล้ว
ดีขึ้นไหม ท่านอินตา เหมยเจียงฟื้นแล้วค่ะ
เดี๋ยว ข้าขอตรวจดูก่อน
เป็นยังไงพี่
ไอ้คงกระพันมันไม่อยู่แล้ว
หมดเคราะห์หมดโศกสักที ต่อไปนี้เองทำใจให้สบายได้เลยนะเหมยเจียง
ขอบคุณท่านอินตามากนะจ๊ะ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าไม่ได้ท่าน ฉันคงตายไปแล้วจริงๆถ้าท่านมีอะไรให้ฉันช่วย บอกฉันไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือเป็นบุญคุณ ไปพยิน
ไป เองพักผ่อนนะ
เหมยเจียงถ้างั้นเธออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปหาอะไรมาให้กิน
BUGABOOINTER